สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์ก็มาอยู่แถวชุมชนหลังศาลเจ้าเนี้ยนะคะ ก็ได้รับแจ้งจากพี่นางค่ะ ซึ่งเป็นพยาบาลว่าที่นี่จะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เมย์ก็จะอยู่กับลุงอัดแล้วก็ป้าสมจิตนะคะ ขอสอบถามอาการนิดนึงนะคะ คือป้าสมจิตอะค่ะเขาป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
เส้นเลือดสมองตีบแล้วก็ เบาหวานแผลกดทับ
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าแผลลึกมากเลยเหรอคะ
ครับ แผลเห็นกระดูกเลยครับตอนนี้แผลตื้นขึ้นมาหน่อยแล้ว
ค่ะ
ก็ยังชั่วขึ้นหน่อย
แล้วงี้ใครที่เป็นคนคอยดูแลป้าสมจิตเหรอคะ
ครับ ก็มีหลานสาว ครับมาทำแผล ให้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
ค่ะ คือป้าสมจิตเนี่ย
ครับผม
ก็คือไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยถูกไหมคะป่วยติดเตียง
ครับนอนติดเตียงครับ
ถามนิดนึงนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะเนี่ยพอกับการดูแลคนป่วยไหมคะเนี่ย
ครับ อ๋อไม่พอแล้วครับ คือค่าใช้จ่ายมาก เวลามีรถอาสามารับก็ต้องเสียให้รถอาสาไปกลับโรงพยาบาลกลางก็1,000แล้ว ครับ
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีก
วันนี้เนี่ยเมย์ก็ตั้งใจที่จะมา
ครับ
มอบเงินช่วยเหลือนะคะ จะเป็นเงินจากทางกลุ่มของเมย์ค่ะ
ครับผม
ที่เขามีการบริจาคกันมานะคะแต่วันนี้เนี่ยเมย์จะมอบให้
ครับ ครับผม
5,000 นะคะ
ครับผม
เอาไว้ไปเนี่ยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
เอาไว้ไปใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณ
นี่นะคะคุณลุงก็น่าจะพอช่วยได้บ้างนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ขอให้จำเริญจำเริญนะครับ
ขอ ให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะป้าสมจิตขอให้แข็งแรงนะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนแทนลุงอัดกับป้าสมจิตด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ